สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง มานะมาถึงแล้ว มาหอดก็มีแม่ๆมาถ่าต้อนรับอย่างดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ยมาหอดแล้วติกินข้าวกินน้ำไป
สวัสดีครับ กินแล้วครับ พักที่เดียวกันไหมนี่
พักใส่ พักอยู่ใส่
พักอยู่นี่ล่ะ
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่หม้องเธอพักนั่นล่ะ
ตลก
เธอพักอยู่ในเมืองนั่นบ่
แมน
เห็นรถเธออยู่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ แน่แน่
แน่
แน่ไหม
แน่
ใช่คันนี้หรือเปล่า
แน่ คันนี้แหละจำได้
แมนอีหลีบ่บุ
โอเคครับแม่ผมไปเบิ่งเต็นท์ก่อนจะเข้า
เดี๋ยวแม่สิไปอาบน้ำแม่สิกลับมาใหม่
โอเคครับ จองปูสาดไป
ย่างสาดกับท่านออกมาจากบ้าน
ที่เพิ่งปูนะฮะ
มาจนเสือว่าถ้า
มาฮอดกับฝนตก
ครับครับ
<laughs> หูข่าววันนี้ว่าเวทีโยกบักแห้งหนึ่ง
ตอนใด
ฝนมันตกเด้
ตอนนี้บอโยกบอ
บ่ตอนนี้บ่โยก ตอนนี้เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไล่ฝนหนี้แม่ไล่ไล่ไล่ฉบับมาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อคนมาเด้อมาเบิ่งสาวหน่อยเด้อ
เอาไล่ฝนหนีแม่ฉบับมานะเนี่ย
โอ้ยว่าต้องไล่ค่ะของคังเขาดีแล้ว
แม่นบ่หูบ่เนี่ยว่าเต้นอยู่ไสเนี่ย
เขาหูเขาเป๊ะอยู่เขานี่แล้ว
แม่นบ่ล่ะ
มึงดูฝนเอาเต็นท์ลงยังว่าเอาเต็นท์ขึ้นอยู่พยานฝนยานฟ้าพอดีเรามายกเต็นท์ขึ้นซอยกัน
เอา
หมู่อีกผู้หนึงเธอไปใส่แฟนเธอไปใส่
กำลังเลี้ยงลูกอยู่
เอาสมาชิกอยู่ข้างใดล่ะ
ผู้ใดล่ะสิซอยบัดนี้
ซอยกันตัวเฮา
ไปซอยก็ซอยบะ
ป๊าดมาแห่งมืดอยู่โอ้ย
มีคือมืดแท้แนมก็บ่เห็นเออเต้นขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้ได้บ่ล่ะน้อยเอ้ยลมสิบ่มาอีกตัว
แปรบแปรบต้องยกเต้นข้างใดขึ้น
ไฟก็บ่ทันมาเด้
โอ้ยจะยกข้างใดขึ้นต่อ
นี่เห็นคนบ่ล่ะพี่น้องคือบ่เปิดแฟลช
แบตสิเบิดละ
มาเปิดให้มาอ้าวเฮ้ยไฟมาแล้วไฟโทรศัพท์
น้ำตุกคุณพระเดี๋ยวเอาไปทางนอกก่อน
รับบทผู้ประสบภัยบ่เนี่ย
ศพภัย
อึบ ได้บ่ล่ะ
ต้องได้
ต้องได้ โอ้ยตะลิตูนดิ
มานะครับ
ตัวเต้นคือ
ฮะ
เต้นเอาขึ้นระบบ
เอากำลังเอาขึ้นครับ
นี่แหละพี่น้องชีวิตหมอลำ
ใส่เนาะ
เอาตีนเหยียบมันจังบ่เลย
กำลังเต้นขึ้น
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อุ้ยฝั่งนี้คือสูงเกินปุย
ใช่ไหม
สูงบ่
สูง
มีคาต้นนี้
เดี๋ยวถอดเกิบก่อนมันสิเปื้อนตัว
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเอาขึ้นซ้ำเลยเขาต้องเอาลงอีกบ่ เอาลงอีกซ้ำหนึ่ง
ตาดวันไฟยังมาเลยพี่น้อง
โอ้ยซ้ำกันบ่ล่ะ
ซ้ำแล้ว
มั่นใจ ออกไปข้างนอกบ่นี่มันคือร้อนแท้
เตียนครับ
มาแต่ใส่ครับเนี่ย
เอากินมาแต่แม่แล้วเอามาให้ มาจากข้างนอกมาข้างนอกก่อน
ไปไป
มันร้อนโอ้ โอ้ยเหยียบเกือบเพิ่น
ชีวิต
ไปค่ะไปข้างนอกก่อนหน่อยไฟอัน
จะว่าที่แต่งหน้าแล้วนะ ได้ไหม
ดาลิตูนเนาะไฟก็บ่ทันมี
จักเดี๋ยวเฮ็ดเปิดแฟลชเนี่ย
เออ
หัวกันคิว
กันให้น้ำเนี่ยกันให้แน่นี่น้องเนี่ยกันขึ้นนิดนึง
โอ้ย
ใส่
บ่เคยกันคิวจักเทื่อ
เอาปกติไผกันให้
บ่กันบ่ได้กันเขียนก็
อุ้ยสวยแล้ว
แน่
เขียนเลย
เขียนสวยแล้ว
กันเฮ็ดหยังซั่น
มันจะเขียนง่ายไงง่ายขึ้นอีก สตาร์ทไฟ ได้ปะ
<laughs>
เรียบไป
เรียกหัว
ไปพี่น้องไปไป กินข้าวยังนี่
อืม อุ้ยอิหยังนี่เตรียมอุ้ยก็บอกไม่กินน้ำเนี่ย
อันใด
สิเอาบ่ค่ะ
อยากเอาอยากกินอยากกิน
เข้าแต่
ทายเสร็จแล้วเอามาให้กินเลย อะไรเบา
ขายเสร็จแล้วเอามาให้กินเลยเพิ่นว่า
เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้
แต่เฮ็ดตาหักกับมึงนี่เฮ็ดไว้ให้น้องหักแพงบ่
ทุกมื้อล่ะ
ตาหักเนาะ อยากมีจังซี่เด้
สิเอาบ่สิหาไว้ให้ทุกมื้อ
สิ เอามื้อนี้เอา
มื้อนี้เอามื้อหน้าดี
เอาทุกมื้อก็ได้
ซุมื้อก็กินคือเก่ามีเวลาก็
เดี๋ยวสิเอาไว้ให้
เออ
จังซี่ล่ะอยู่น้ำกัน ทุกมื้อจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวตามไปละมั้ง
ฮ้อนเนาะ
คำสอนของพ่อ บอกอย่าท้อเมื่อเจอปัญหา แม่เตือนใจทุกเวลา ได้ดิบดีมา ลูกอย่าลืมตัว สายเลือดลำเพลิน แม่พ่อเคยเดินหาเลี้ยงครอบครัว บุญคุณแฟนเพลง ยกไว้ใส่หัว อย่าท้ออย่ากลัว เส้นทางทำกิน
เพลงเจ้าของจำได้บ่เนี่ย
ฮะ
เพลงเจ้าของไหม
เพลงใดเพลงใด
เอาเพลงตัวเองไง
เพลงตัวเองที่อัดนี่เหรอ ในค่ายเหรอ
ใช่
จำได้ ที่สตาร์ทหรือไม่
คือรุ่นแท้ ว้า
เนี่ย
ขอเก็บคำพอใส่กระเป๋าเลย
อืม
ป่าเฮือนเป็นตอ พวกจอผู้ลง
ไอ้สวัสดีนางเอกค่ะ
บานข้ามสังกะสี
มาแล้ว
มีแต่มองหัวไปมาแล้ว
ร้องต่อเลยพี่เพิ่งมาเนี่ย
ภาพความหมดหวังของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหัว แต่ว่าเพลงสไตล์นี้ต้องให้พี่ออมแอมสอน
เพลงอะไรคะ
เอา
เพลงเนี่ยที่น้องมานะร้องเนี่ยเพราะพี่ออมแอมเป็นคนเสียงหวานแล้วก็เป็น คนที่เสียงหวานแล้วก็
เพลงน้องใช่ไหม
ใช่
เก็บทั้งพ่อ
ลองลองฟังเนี่ยฝาเฮือนเป็นตอ
เอาท่อนฮุกได้ไหมอ่ะ
ผู้บ่าวผู้พาน
เอาต่ออีกล่ะ
ผู้บ่าวผู้พานเนี่ยค่อยลืมเลยวันนี้เนี่ย
เก็บเอาคำพอ
โอ้โห
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอห่อใส่กระเป๋า
เออ
จำได้ปะ
เดี๋ยววะเดี๋ยว
ผู้บ่าวผู้พาน
ผู้พานเก็บเอาคำพอ
ห่อใส่กระเป๋า
ห่อใส่กระเป๋า
มาสู่ มาสร้างมายาว
ลองให้ลอง มันเป็นเมโลดี้ไหนที่จะ
พอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย อยู่ให้
ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอห่อใส่กระเป๋า
พูด
เฮ้ย
หวานคัก
ใช่ใช่ถ้าพ่อหลอดสวัสดีค่ะ ถ้าเพลงสไตล์นี้อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ถนัดพี่ชอบ
I'm sorry
จะถ่ายทอดออกมาได้ดีเพราะเป็นคนที่เสียงหวานเป็นคนที่
ชอบชอบ
บิวอารมณ์ เป็นคนที่บิวอารมณ์ได้การแสดง
ทุกคนดูหน้าสดมานะเพชรบ้านแพงโคตรหล่อเลยน้องเราโคตรหล่อเลยเนาะ แบบหล่อ
รออยู่
ขึ้นเวทีสิออล่าออกปะคักเด้
รอ
บอแบบหล่อเบื้องหน้าหน้าหน้าสดแล้วแบบหล่อแบบเด็ก
ออล่า
อืม
<laughs>
แบบเด็กแบบละอ่อนมากเลย
เอาสิได้ปิดคลิปก่อนหมู่ได้นี่
เด็กน้อย
โอ้ทำไมได้ปิดเร็วจังเลย
ไม่หยังล่ะ
<laughs> เข้ามาเร็วไง
ไปเสร็จ
โลโก้สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีจ้า เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ดูสิ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากช่องน้องมานะลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ฝากไว้นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นใหม่อย่าสิเพพังมางคือน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้อง
สุดยอดเลย
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
ยอดเลย
ไว้
ตอนนี้เรา
เดี๋ยวไปดูไฟก่อน
ไฟมาแล้ว